พาชีวิตไปอีก step กับ GPX DC3
สนามแข่งรถ MotoGP ถ้าอยากวิ่งแข่งแบบสวนทางจะทำได้ไหม หลายคนที่ชอบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ในสนามแข่ง หรือชอบดูการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ต น่าจะเคยมีความคิดนี้โผล่เข้ามาในหัวสักครั้งหนึ่งในชีวิตว่า จะเป็นอย่างไรถ้าเราวิ่งในสนามแข่งแบบย้อนศรทิศทางที่เขาทำไว้ ไม่ว่าความคิดนี้จะเกิดขึ้นเพราะนึกสนุก หรือเกิดจากความช่างสงสัยก็ตาม Tips Trick ในวันนี้ เราเลยจะมาอธิบายกันว่าทำได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบของคำถามนั้นเราขอตอบไว้ตรงนี้เลยว่า ไม่ เพราะถึงแม้ว่าบนโลกนี้จะมีทั้งสนามแข่งแบบที่วิ่งตามเข็มนาฬิกา และแบบที่วิ่งทวนเข็มนาฬิกา แต่ทุกสนามแข่งระดับโลกที่ถูกออกแบบมาให้ได้มาตรฐานนั้น ล้วนถูกวางแผนการออกแบบเรื่องทิศทางการวิ่งเอาไว้ตั้งแต่ตอนก่อสร้างแล้ว โครงสร้างพื้นฐานทุกอย่างในสนามแข่งนั้นล้วนทำมาเพื่อการขับขี่ไปในทิศทางที่กำหนดเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหรือออกจากพิทรวมถึงเส้นชัยและเส้นสตาร์ทนอกจากนี้ยังมีเรื่องของตำแหน่งโครงสร้างด้านความปลอดภัยในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ run off ซึ่งเป็นพื้นผิว track ที่ถูกต่อเพิ่มออกไปนอกโค้ง ในกรณีที่นักแข่งหลุดออกจากโค้ง จะได้สามารถแก้ตัวแล้วกลับเข้ามาแข่งขันต่อได้ หรือแม้แต่บ่อกรวด และกำแพงยาง ที่จะทำหน้าที่ดูดซับแรงปะทะเมื่อนักแข่งล้มกระเด็นออกนอกสนาม ทุกสิ่งที่กล่าวมานั้นต่างก็ต้องคิดและวางแผนเรื่องตำแหน่งการติดตั้งเอาไว้ตั้งแต่ก่อนก่อสร้างสนาม เพราะต้องผ่านการคำนวณทิศทางที่นักแข่งจะหลุดออกจากโค้งมาเป็นอย่างดี ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่นักแข่งวิ่งมาด้วยความเร็วสูง และเกิดล้มขณะกำลังเข้าโค้งขวา แน่นอนว่านักแข่งรวมถึงรถแข่งก็จะหลุดออกไปด้านนอกของโค้งขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีอุปกรณ์ป้องกันติดตั้งเอาไว้ แต่ถ้าเราวิ่งสวนทางในโค้งเดียวกัน โค้งดังกล่าวก็จะกลายเป็นโค้งซ้ายแทน แต่ด้านนอกของโค้งซ้ายจะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันติดตั้งเอาไว้ ก็จะทำให้เกิดความอันตราย นี่ยังไม่นับเรื่องเส้นทางเข้าออกจากด้านข้างสนาม หรือช่องทางที่มาแชลใช้ในการนำรถที่เกิดอุบัติเหตุออกมา ที่มักจะถูกออกแบบไว้ให้ใช้ได้แค่ทิศทางเดียวเท่านั้น วิธีเดียวที่จะทำให้สนามแข่งสามารถวิ่งได้ทั้งสองทาง คือต้องเกิดจากการออกแบบให้มันสามารถทำแบบนั้นได้ตั้งแต่แรก แต่การจะออกแบบโครงสร้างพื้นฐานในสนาม รวมถึงโครงสร้างด้านความปลอดภัยทุกอย่างให้รองรับการวิ่งทั้งสองทางเป็นเรื่องยาก แค่การจะหาพื้นที่ทำบ่อกรวดไว้ทั้งสองทิศทางในโค้งเดียวกัน ก็ถือเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาแล้ว เพราะนั่นแปลว่าเจ้าของสนามจะต้องเสียพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดไปทำบ่อกรวดเพิ่มขึ้นมา แต่ก็ใช่ว่าโลกนี้จะไม่มีสนามแข่งที่สามารถวิ่งได้ทั้งสองทิศทางอยู่เลย เพราะสนามแข่งขนาดเล็กบางรายการที่ไม่ต้องพยายามผ่านมาตรฐานระดับสูงก็สามารถทำได้ถ้าต้องการ ส่วนสนามระดับโลกอย่าง Indianapolis Motor Speedway ที่มี layout ของสนามทั้งแบบคดเคี้ยวที่เราคุ้นเคย และแบบวงรีนั้นก็ถูกสร้างไว้ให้วิ่งคนละทางกัน หรือแม้แต่สนามแข่ง MotoGP อย่าง Misano World Circuit ที่ในตอนแรกนั้นถูกสร้างออกมาให้วิ่งแบบทวนเข็มนาฬิกา ก่อนที่จะถูกแปลงโฉมขนาดใหญ่ให้วิ่งแบบตามเข็มนาฬิกา จนทำให้สนามแข่งมิซาโนในปัจจุบันไม่สามารถกลับไปวิ่งทวนเข็มแบบเดิมได้อีกแล้ว หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX